สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับนิเคอิเช้าบ่าย VIP แล้วก็ หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับผมเรางวดประจำวันที่ 27 นะครับธันวาคม 2566 นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่ามาตัวเด่นตัวรูดอยู่นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะ ทั้งรอบ VIP แล้วก็ปกตินะครับ VIP เช้าเนี่ยผมให้วิ่ง 4 รูด0นะครับผลที่ออก 72099 นะครับของเราเนี่ยใครรูดที่0เนาะเข้ามาที่ 20 นะครับ4ไม่มานะครับ ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง 6 รูด2นะครับผลที่ออก 770 กับ 27 นะครับของเราเนาะใครวิ่งรูดที่ 2 เข้าไปที่ 27 ตรงๆนะครับ นี่เลยเนาะก็ถือว่าได้เฮกันทั้ง 2 รอบเลยสายรูดนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขนี่ไม่ห่างกันเลยนะครับพี่ดูดิ720เนาะอันนี้77 770แล้วก็27ส่วนในรอบหุ้นปกตินะครับ หุ้นปกติเช้าเนี่ยผมให้วิ่ง1รูด8นะครับผลที่ออก321กับ82นะครับพี่ อันเนี้ยมาทั้ง2ตัวเด่นเลยเนาะ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับ ก็ใครเอา8ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่82นะครับผมหรือใครเอา1ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่21นะครับเสียดายที่เรา จับคู่ไม่โดนเนาะประกบคู่ไม่โดนนะครับมาเพียงเลขวิ่งแล้วก็เลขรูดนะครับในรอบเช้า ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่ง1รูด9ผลที่ออก58582นะครับพี่ เน้น92เนาะออก82นะครับ ก็หลุดไปนะครับในรอบบ่าย แต่ว่ารอบเช้านี่มา2ตัวเด่นเนาะรอบบ่ายนั้นหลุดนะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเมื่อวานนี้เนาะ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับ สำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับท่านใดที่อาจจะเป็นพี่ๆสมาชิกใหม่เนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางนะครับเดี๋ยว รอนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเนาะผมกำลังจะ เปิดกลุ่มใหม่นะครับพี่ๆเพราะว่ากลุ่มเก่าเนี่ยตรงนี้300กว่าท่านแล้วคือผมจะปิดกลุ่มแค่นี้เนาะจะปิดกลุ่มแค่นี้เดี๋ยวจะเปิดกลุ่มใหม่นะครับท่านใดที่จะเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวผมแจ้ง ลงในช่องทาง YouTube แล้วก็ในช่องชุมชน YouTube อีกทีหนึ่งนะครับเนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยขอปรับปรุงอีกแป๊บนะครับเนาะ ปรับปรุงห้องแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ในรอบเช้านะครับ VIP นะครับพี่ๆผมให้วิ่ง9รูด5นะครับตัวเน้น52 57 92นะครับในรอบบ่ายผมให้วิ่ง9รูด5นะครับตัวเน้น90 50 52นะครับท่านใดชื่นชอบเนาะในรอบ VIP แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ขอให้มาเด้งๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรอบ VIP เนาะ ก็เดี๋ยวอีกหน้านะครับจะเป็นในรอบหุ้นปกตินะครับ ในรอบหุ้นปกติเช้านะครับผม เช้าผมให้เด่นไปที่ 0 นะครับ สายรูดเนี่ยให้ไปที่เลข 6 นะครับผม 61 62 67 นะครับ 02 01 07 นะครับผม 3 ตัวผมให้ไปที่ 062 นะครับ อันนี้ในรอบเช้าปกตินะครับ นี่เลยนะครับ ในรอบเช้าปกติ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ ในรอบบ่ายผมให้วิ่งนะครับ ให้วิ่งไปที่เลข 6 สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข 8 นะครับผม รอบบ่ายยังเด่น 8 อยู่นะครับ 80 82 83 60 62 63 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 680 นะครับพี่ๆ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับในรอบปกติเนาะท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ขอให้มาเน้นๆเนาะตรงๆนะครับพี่ๆ ก็วันนี้นะครับถ้าเกิดพี่ๆใครท่านใดที่อยู่ในกลุ่มเนาะนะครับก็ถ้าเกิด ใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับเนาะกลุ่มสมาชิกนะครับก็วันนี้ก็อาจจะไม่ได้ ทักทายมากนะครับในกลุ่มเพราะว่าวันนี้ต้องเดินทางกลับบ้านนะครับพี่ๆขับรถเนาะก็อาจ จะลงแนวทางไว้นะครับแต่อาจจะไม่ได้ทักทายพี่ๆสมาชิกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเนาะก็ท่านใดที่นะครับเดินทางกลับบ้านวันนี้เนาะอาจจะเป็นหลายบริษัทหลายโรงงานนะครับที่หยุดเนาะก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับพี่ๆถึงจุดหมายปลายทางนะครับ ส่วนผมก็นะครับนอนปลายทางนะครับแม่น้ำโขงนะครับนครพนมเนาะนะครับก็ขอให้ ทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ